สวัสดีครับ เอฟ ซี IZE Used Car วันนี้ผมเอาใจคนชอบรถยนต์มือ สอง ในราคาที่ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์มือ สอง หลักหมื่นบาทเท่านั้นเองนะครับผมถูกกว่ามอเตอร์สองบางยี่ห้อแน่นอนนะครับ คันนี้รถยนต์คัดพิเศษเกรด A สำหรับพี่ๆ เอฟ ซี IZE Used Car นะครับผม ราคาย่อมเยาอึดถึกและทนได้แบรนด์หลักอย่าง Toyota คันนี้คือ TOYOTA ALTIS นะครับ หนึ่งจุดหก ตัว E ปี สองพันหก นะครับ หรือ Altis หน้าหมูนั่นเอง เป็นรถบ้านแท้ๆนะครับผม แต่ป้ายทะเบียนเจ้าของเก่าสลับออกคืนไปนะครับ จึงนำหมวดใหม่มาใส่ให้นะครับ ตรวจสอบพบเจอว่าคันนี้เป็นแท็กซี่มาก่อน เรายกคันนี้ให้พี่ใช้งานฟรีๆ แถมเงินให้พี่อีก สองแสน บาทนะครับผม รถคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงของรุ่นน้องผมเองนะครับผม อยู่แถวแถวพระรามสามนะครับผม รถบ้านนี้สวยทุกคันผมบอกเลย หน้าเดิมท้ายเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับผม คันนี้มีพลังงานทางเลือกอย่าง แอล พี จี ถังแคปซูลมาให้ด้วยนะครับ เพิ่ง service เครื่องเพิ่ง service เปลี่ยนถังไปไม่นานเองนะครับผม เอาไปสามารถใช้งานกันยาวๆเลยครับพี่ๆ คันนี้สีสันสวยงามเงาฉ่ำทั้งคัน สปาภายในสปาห้องเครื่องให้ครบเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะฮะ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้ ตัวนี้เป็นตัว Minor Change ปี สองพันหก นะครับผม ยางดอกนั้นหนาปีไม่ลึกนะครับ ทั้ง สี่ เส้นยังสามารถใช้งานได้อีกนาน และที่สำคัญมีประกันชั้น สาม มาให้ด้วยสำหรับคันนี้ คันนี้คือสีเทาอมเขียวเดิมจากโรงงานนะครับ สีของออติสเลยนะฮะ และที่สำคัญไฟหน้าเขาเพิ่งเบิกใหม่ใสๆแบบนี้มาให้เลยนะครับ สีสันสวยงามทั้งคันก็จะมีกันชนหน้าที่มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนะครับ เหมือนจะโดนรถเข็นเข็นมาชนเท่านั้นเองนะครับผม แต่ไม่มีชนหนักแน่นอนนะฮะ ภายในเป็นเบาะหนังเดิมๆจากโรงงานเป็นหนังแท้นะครับ มีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเอง เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันปรับข้างไฟฟ้าและก็พับไฟฟ้าเป็นเกียร์ออโต้นะครับผม มีกุญแจมาให้มีรีโมทมาให้ด้วยนะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับ โชว์ที่หน้าปัดนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเอง ถือว่าไม่เยอะนะครับสำหรับรถปี สองพันหก ถือว่าน้อยมากๆนะฮะ ด้านในก็กว้างขวางสะอาดสะอ้านเบาะอยู่ในสภาพที่ดีนะครับผม อาจจะมีริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเอง ส่วนด้านหลังก็สวยงามนะครับ เบาะอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ เป็นเบาะหนังแท้เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผม คันนี้รุ่นน้องเอามาฝากขายนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้แล้วก็ไม่มีที่จอดนะครับผม รถเต็มบ้านเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะครับผม ด้านท้ายนะครับผม มีถังแคปซูลมาให้ด้วยนะครับผม นี่นะฮะ เติมเต็มถังวิ่งได้ไกลวิ่งทั่วไทยได้เลยนะครับผม ตกละแค่กิโลละแค่บาทเศษๆเท่านั้นเองนะครับผม หลุมอะไหล่สวยงามนะครับ ยางอะไหล่มีมาให้ครบเลยนะครับ นี่นะฮะ ข้างล่างนี้นะครับ มีมาให้ครบอุปกรณ์ต่างๆ อยู่ใต้นี้นะฮะ รางน้ำฝนซ้ายขวาเดิมๆจากโรงงานนะครับ ฝากระโปรงท้ายเดิมๆ น็อตไม่เคยแกะเลยนะครับสำหรับคันนี้ สวยจริงๆนะครับผม ใครไม่ซีเรียสนะครับ ราคาแค่หลักหมื่นบาทเท่านั้นนะครับผม เอาไปขับขี่เล่นนะครับผม เมื่อปีที่แล้วตัวเนี้ยยังอยู่แสนกว่าบาทอยู่เลยนะครับ แต่ปัจจุบันผมขายให้ในราคาแค่หลักหมื่นบาทเท่านั้นเองนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนห้องเครื่องฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม เอาไปเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างนิ่มเงียบแอร์เย็นฉ่ำนะครับ อยากจะให้สวยแบบ perfect แนะนำเก็บกันชนหน้าชิ้นเดียวนะครับผม ห้องเครื่องก็สะอาดสะอ้านดีนะครับ เบ้าโช้คซ้ายเบ้าโช้คขวาคานหน้าเดิมๆฝากระโปรงหน้าเดิมน็อตไม่เคยแกะเลยนะครับผม และตัวเนี้ยไปใส่ตัวท่อ ไอ ดี มาให้ด้วย รับรองระบายความร้อนดี เดินทางไกลหายห่วงแน่นอน หม้อต้มเพิ่งเปลี่ยนมาเพิ่ง service แก๊สมาด้วยหมาดๆเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้าง เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับหูยแอร์เย็นฉ่ำเลยนะฮะ อากาศข้างนอกนี่ สามสิบหก องศา สามสิบสี่ องศา แต่ข้างในนี่โคตรเย็นเลยนะฮะ เย็นมากๆ กระจกประตูหลังปิดไม่สนิทนะครับผม โอเค นี่นะฮะ วิทยุเดิมนะครับ ทุกอย่างเดิมๆ เนียนๆ ผ้าหลังคาสะอาดสะอ้านนะครับผม ขับขี่ดีจริงๆนะครับ ใครที่อยากได้นะครับ ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีเหมือนเคยต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเทรลเลอร์ ราคาถูกๆเบาๆ ย่อมเยาสบายกระเป๋านะครับผมเอาไปเลยนะครับ บอกไปเลยตรงนี้ดีกว่าว่าเท่าไหร่ แปดหมื่นแปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับ แปดห้าตัวคุ้มค่าคุ้มราคากับเงินที่พี่เสียแน่นอนนะครับผมดีกว่าไปซื้อมอเตอร์ไซค์ไปกันได้หลายคน ให้คนเฒ่าคนแก่ไว้นั่งไปทำบุญไหว้พระหาหมงหาหมอดีกว่านั่งรถสาธารณะ แน่นอนคุ้มค่าคุ้มราคา ซื้อเป็นรถสำรองในบ้าน ซื้อติดไว้เป็นรถคันแรกก็คุ้มค่าคุ้มราคา และที่สำคัญประหยัดพลังงานทางเลือกอย่าง แอล พี จี ด้วยนะครับ ออติสกับ แอล พี จี เพื่อนซี้กันตลอดมานะครับผมขับขี่ดีจริงๆนะครับผมเนี่ยนะฮะประหยัดน้ำมันมากๆนะครับผมใครที่อยากได้นะครับ แนะนำคันนี้เลยนะครับผมตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองศาลาธรรมศพซอย ยี่สิบหก มีหน้าร้านชัดเจนเหมือนเคยครับ เอฟ ซี ครับใครที่อยากได้คันนี้น้องจัดโปรโมชั่นให้แล้วนะครับไม่ซื้อวันนี้พี่จะซื้อวันไหนได้รถมือเดียวป้ายแดงแบบนี้ไปใช้งานเลยนะครับขับขี่ดีแต่ช่วงล่างไม่มีดังซักแอะนุ่มเงียบแน่นอนฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งเพื่อคุณจะได้ไม่พลาดรถดีๆที่เรานำมาเสนอขอบคุณครับ